สาระแน GUN EP นี้ครับ ผมอยู่กับ ช่างภาพช่วยมาใกล้หน่อยครับ มันจะเรียกว่าปืนได้ไหม ผมอยู่กับคุณโบ๊ะครับ นี่ครับ มีทะเบียนนำจดถูกต้องตามกฎหมายสามารถตามได้ที่ไม่ใช่ผม <laughs> คือมีรุ่นน้องผมคนหนึ่งผมเคยเอาปืนเขามายิงแล้วเดี๋ยวผมขึ้นภาพมาให้ฟ้าบตอนนั้นอ่ะ คือนัดกันไว้ว่าเดี๋ยวถ้าจะเอาอีโบะมาอีกอะ ทักหาพี่นะ ผมนั่งอยู่ที่บ้านกำลังเล่นกับแมวอยู่ น้องมันทักมาเลยตึ๊ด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 15 ทีผมถึงน้องมันถึง พอผมเห็นปืนปุ๊บผมอยากขับรถกลับบ้านเลย <laughs> นี่ คุณโบ๊ะก็บอกนี้เขามีตำนานมาที่10คนแล้วทำไมล่ะครับ ไม่มีใครยิงเลยมียิงแค่คนเดียว <laughs> ผมเป็นคนที่11เดี๋ยวผมประกอบก่อนนะ เจ้าของครับเขายิงได้ปกติใช่ไหม
ปกติครับ
ปกตินะ ประกอบก่อนที่ช่างภาพต้องดูนะ คือไม่รู้ยิงไปช่วยกันมองแล้ว โอเค นี่ครับ ที่ขาดไม่ได้ ยิงปืนสำคัญที่สุดคือเอียนะครับเอ้ยไม่ใช่สิเอียอยู่นี่ เอีย eye เอียและ eye สำคัญนะครับหูกับดวงตา นี่ขาดไม่ได้เลยครับ หูฟังตัดเสียง ARC หูฟังที่ดี กระชับตัดเสียงได้รบกวนได้ดีมากๆช่างภาพครับช่างภาพจะอุดหูไหม
ไม่เป็นไรครับ
แล้วก็คลิปนี้ครับ กระสุนที่ผมใช้ยิงซาร่า low recoil ฟับ ก่อนยิงขอสักนิดนึง ปืนไม่ค่อยลื่นมีเจตนาบีนี่ครับ GUN oil น้ำมันหล่อลื่น GUN oil ครับ หยดนิดหยดหน่อยอร่อยแน่ใช่เหรอวะ GUN oil นะ อย่างที่เขาบอกถ้ายิงคุณโบ๊ะ ให้ไม่เจ็บมือจะต้องใส่ถุงมือ ใช่มันควรเป็นแบบนั้น คาลุยคูไล่จ้ะ ประสบการณ์สอนให้รู้ว่าถ้าคุณใส่ถุงมือแล้ว ไม่ใส่ที่ล็อกข้อมือจะซ้นในวันต่อไป ซึ่งผมยิงมาเยอะแล้ว ผมรู้ว่าผมต้องโปรเทคข้อผมยังไง ไม่ได้แดกผมหรอก ไม่ถึงความเจ็บปวดนะ เฮ้ยยิงหลายๆนัดมันเจ็บจริงๆผมเคย เฮ้ย เป้าระยะ7 เมตรถึงปะวะ ถึงแหละผมวัดแล้ว ช่างภาพอยู่ข้างหลังผมเห็นไหมเห็นนะ แล้วดูนะ คือสภาพนกเขาคือเหมือนสมัยก่อนเขาขึ้นมาแล้วก็แบบ โอ้ นัดแรกผ่านไป ตีนผีทำงานไหม save ข้อช่วยได้เยอะ กูพูดเลยหนักชิบหายเลย เอาอีกแล้ว ตำราไม่ได้เตรียมตะเกียบ ขอกิ่งไม้ด่วนเร็วๆชีวิต เอ้ยแต่มันไม่หลุดนะ
ไม่หลุดไม่หลุด
แล้วก็บอกเลยว่า ไม่ค่อยได้ยินเลยเสียงปืนอ่ะ
เบาพี่เบา
ได้เอามาเลยเอามาเลย โอ้โหเลียวไม่เดียวดูเอาแล้วกัน อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้ ลองนัดที่สอง เดี๋ยวผมยิง5นัดแล้วกันเพราะว่า จะเก็บลูกไว้ยิงคอนเทนต์อื่น มันจะหลุดปะวะ เอาไว้นะ นัดที่สอง เริ่มดีขึ้น ขาไม้แทบหัก โอ้โหรอยสับของเขาคือลึกมากเลยนะ จริงคือดีเลย คลาสสิกสุดๆ นัดที่สาม ไม่ทำงานเหรอ
แมนนวลแมนนวล
มันจะเจ็บมือไหมอ่ะ แต่หูฟังตัดเสียงได้ดีมากเลยนะ นัดที่สี่ หันกล้องมาทางนี้ มีใครอยากได้เสื้อ limited บ้างไหมครับ1 นัด1ตัวนัดสุดท้าย <laughs> อันนี้ต้องขอขอบคุณเจ้าของปืนด้วยนะครับส่วนอีกนัดหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอาไว้ทำคลิปเรียว ถ่ายแนวตรงเพราะตอนนี้ผมถ่ายแนวนอนอยู่ก็ขอขอบคุณน้องๆแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆทั้งหลายด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณมากเลยครับเจ้าของปืน เป็นปืนที่ยิงเสร็จแล้วอันนี้เป็นรุ่นที่เขาคิดมาแล้วนะครับ พกพาง่าย นี่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรครับ เราจะ ไม่โดนตรวจแน่นอน แบบนี้ครับ เป็นไง เรียบร้อย